สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเป็นเรื่องสนุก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 สวัสดีครับ วันนี้ก็ ไม่ได้เข้าสวนมา 2-3 วัน เนื่องจากว่าติดธุระบางประการนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาขออนุญาตขยับช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ฝนมันตก พอสมควรเลยตกทุกวันตกประมาณ60มิลลิเมตรก็ถือว่าเยอะนะฮะถือว่าเยอะถือว่าน้ำในร่องนี่ขึ้นเลยผมก็สองจิตสองใจว่าจะสูบน้ำออกดีไหมแต่เห็นบอกว่า 22 มันจะมีพายุเข้าเวียดนามแล้วก็ผลกระทบมาถึงประเทศไทยทั้งประเทศ ก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวรออีก2วันไม่เป็นไรเอาออกช้าสัก2วันไม่เป็นไรกินน้ำจุกๆมาทั้งเดือนแล้วนะครับก่อนฝนตกจำได้ไหมครับคลิปที่แล้วผมหว่านปุ๋ยเสร็จระหว่างยังไม่เสร็จระหว่างหว่านปุ๋ยไปก็จะมีฝนตกไปก็หว่านไปหว่านไป จนถึงวันนี้ประมาณ3วันแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ฝนก็ตกตลอดก็คิดว่าปุ๋ยชุดที่เราหว่านก็คงได้ซึมซาบเข้าไปในต้นก็เรียบร้อยเนื่องจากว่าอันแรกน้ำดีอันที่2เราไปดูแล้วเนี่ยผลปรากฏว่า ก็การตอบสนองดีใบเบยสวยนะครับ แต่นี้วันนี้ผมเข้ามาตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่งละนะครับเมื่อเช้ามีนัดกับชาวนาท่านหนึ่งนะครับพี่เขาบอกว่า มีปัญหาเรื่องนาข้าวนิดหน่อยก็เลยขับรถไปเยี่ยมแกที่เสาให้ ระหว่างไปเยี่ยมแกเสร็จขากลับก็นึกขึ้นได้ว่าตรงเสาให้จะมีพี่อยู่ท่านหนึ่ง นะครับแต่ผมยังไม่เคยเจอเจ้าของสวนเลยไปทีไรก็เจอแต่ลูกน้องเนื่องจากว่าแกอยู่ระยองนะฮะแล้วก็แกไม่ค่อยได้มาก็จะมีลูกน้องก็เลยแวะเข้าไปเยี่ยมสวนแกประมาณ13ไร่มีพื้นที่บ่อน้ำประมาณสัก3ไร่ ก็เลยไม่กล้าถ่ายวิดีโอมาเนื่องจากว่าเจ้าของก็ยังไม่ได้อนุญาตก็มาเล่าให้ฟังก่อนนะครับเผอิญว่าไปคุยกับพี่เขาที่เป็นหัวหน้าคนงานนะครับจริงๆเขาก็มีกัน2คนผัวเมียนะก็เป็นคนจันทบุรีโอ้ยได้มืออาชีพมาทำเลย นะครับคือเมื่อ3ปีที่แล้วผมเคยแวะไปเยี่ยมแกทีเนื่องจากว่าลูกค้าผมเนี่ยแกเป็นญาติกับทางนี้และแกก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยไปลองแวะไปดูซิเนี่ย ญาติแกคนหนึ่งก็ทำสวน ทุเรียนหมดไปเกือบ10ล้านผมก็โห เกือบ10ล้านเลยขับรถไปดูผลปรากฏว่าโอเคบ้านพี่แกก็เกือบ10ล้านแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นโอเคบ้านก็หลังใหญ่มากโอ้หลังเริ่มเลยนะครับแล้วก็ <coughs> ผลปรากฏมีอยู่ต้นหนึ่งเมื่อ3ปีที่แล้วผมไปเจอแล้ววันนี้ก็เข้าไปเจอไม่ได้ถ่ายรูปมาไม่กล้าถ่ายเพราะว่าไม่ได้เจ้าของยังไม่ได้อนุญาตนะครับก็ จำได้ว่าเมื่อ3ปีที่แล้วผมเจอต้นมันก็เท่านี้วันนี้ไปดูก็ต้นก็เท่านี้อีกผมก็เลยคุยกับคนงานพี่งานบอกอย่างเงี้ยมีเยอะประเภทไม่โตเลยต้นแจ้เหลืองประมาณเมตรกว่าๆผมตั้งฉายาเขาว่า King of Met นะฮะ ก็เมตรกว่าๆแต่ว่าหลายๆต้นเนี่ยเจ้าของเขาก็ยอมให้รื้อนะฮะพี่ที่มาจากเมืองจันทร์ที่เป็นคนงานเนี่ยแกก็รื้อแกก็บอกว่ารื้อไป20กว่าต้นละทั้งหมด13ไร่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 200 กว่าต้นนะฮะ240-50 ต้นแต่มองไปใหญ่ใหญ่เลยครับโอ้โหใหญ่เบิ่มเลย ไอเรานั่งคิดโหแล้วถ้า30ไร่ผมจะทำสงสัยมันจะต้องใหญ่มหาศาลแน่เลยเพราะมันจะต้องอีกเท่าตัวของอันเนี้ยนะครับ <coughs> เราก็ไปดูผลปรากฏว่าพี่แกตอนยุคนั้นเนี่ยแกใช้สั่ง หินลูกรังมาลงเป็นโคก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 ละ คัน6ล้อคันหนึ่งเนี่ยมันจะทับปั้นได้2โคกแต่ใช้หินนะฮะเป็นหินลูกรังแล้วน้องคนงานเขาก็บอกว่าเขามาถึงเนี่ยเขาเพิ่งมาได้3เดือนมาถึงเขาบอกว่าโอ้โหดินแน่นมากเลยเป็นหินทั้งนั้นเลยแกก็ขุด ก็ ทำได้เท่าที่ทำผลปรากฏว่าสภาพสวนก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วผมก็มองว่าเฮ้ยมันก็พอมีต้นที่ดีๆอยู่เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าผมมองว่ามันโตช้ากว่าดินเหนียวธรรมดาอีกเนื่องจากว่า ต้นที่สวยสุดของเขาอายุประมาณ3ปีถ้าเทียบกับเรา3ปีต้นที่สวยสุดนี่มันไปคนละทางเลยนะฮะ เราก็เลยคิดว่าอันนึงปัจจัยอันนึงเรื่องดินน่าจะมีผลเนื่องจากว่า เราประเมินเองนะฮะอันนี้ไม่รู้รายละเอียดเลยก็ประเมินเองว่าอาจจะเป็นหินเยอะแล้วก็การ ดูแลรักษาจากคนงานชุดก่อนๆน่าจะไม่ค่อยได้เรื่อง แล้วแกก็บอกว่าคนงานชุดก่อนเนี่ยใส่ปุ๋ยทีนึงใส่สูตร16เสมอเนี่ยใส่ทีนึงเยอะมากเลยแล้วก็ไม่มีน้ำหรอกครับใส่ไปก็กองไว้ กองไว้จนกว่าฝนมันจะตกหรือถึงเวลาให้น้ำอะไรประมาณนี้แล้วก็มันทำให้ใบเนี่ยมันไหม้หมดแล้วระบบรากมันเสียหมดพี่แกก็มาปรับใหม่ ผมก็ไปแอบเห็นว่าเฮ้ยพี่แกก็ไปเอาพวกเศษซากพืชมาสุมโคนเนาะก็ทำรูทรีบอลนะฮะทำรูทรีบอลแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าพี่แกเข้าใจไหมแต่แกก็สมมุติมวยวัดแต่แกเก่งนะคุยกับแกเนี่ยแกเก่งแกประสบการณ์เยอะเลยล่ะ แกก็บอกว่าเนี่ยแกก็มาปรับค่อยๆปรับทำเป็นสุมโคนเข้าไปสุมโคนเข้าไปผลปรากฏหลังจากแกทำได้3เดือนสภาพโดยรวมของสวนมันดูดีขึ้นผมบอกผมก็รู้สึกว่า บางต้นเนี่ยดูดีเลยแล้วเป็นใบใหม่อาจจะเป็นด้วยส่วนหนึ่งที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าน่าจะมาจากช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนอยากจะทำอะไรกับเขาก็รีบทำช่วงนี้เขายอมหมดฉันนอนยอมแกละแกจะทำอะไรก็ทำแต่เดี๋ยวหน้าหนาวมากะทีฉันบ้างละ <laughs> นะครับก็โอเคก็เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวผมอาจจะแวะเข้าไปเยี่ยมบ่อยๆเผื่อจะเจอเจ้าของอาจจะได้ขออนุญาตนั่งคุยกันแล้วก็สอบถามว่าเป็นยังไงอยากดูงบประมาณการก่อสร้างเพื่อไว้เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่หลายๆท่านที่มีที่มีทางมีทุนอยากจะลองทำดูแล้วที่ทางท่านถ้าเกิดว่ามีสภาพดินอะไรมันไม่ค่อยพร้อมเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเตรียมต้นเตรียมตัวเตรียมต้นแบบกันอย่างไรนะครับ เหมือนกับวันก่อนที่ FC ท่านหนึ่ง ก็ส่งชื่อสวนสวนหนึ่งแถวนนทบุรีมาให้ผมดูโอ้อลังการงานสร้างผมมองแล้ว แต่อันหนึ่งที่ผมสะดุดหูมากในคลิปนั้นเนี่ยแกก็บอกว่าแกเคยพลาด ผิดหวังการทำทุเรียนหมายถึงว่าแกหลงทางไป7ปี 6-7 ปีผมบอก จริงๆวันนี้สวนแกสวยนะฮะแต่สวนสวยเนี่ยผมมองว่าไม่ได้ว่าเป็นเพราะว่าแกเปลี่ยนวิธีทำ แต่ผมมองว่าแกเปลี่ยนวิธีคิดเนื่องจากว่าไอ้6ปีที่ผ่านมาเนี่ยแกเดินเข้าป่าวันนี้ก็ออกมาจากป่าแกรู้แล้วว่าเฮ้ยต้องเดินบนถนน เห็นไหมผมกำลังคิดว่าประสบการณ์ที่แกสั่งสมมา5ปี6ปี7ปีนั่นแหละครับที่ทำให้สวนแกดูดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าด้วยวิธีการที่แกปรับเปลี่ยนเนี่ยบางคนไม่มีประสบการณ์เลยเอาวิธีแกไปก็ต้องไปหลงป่าอีก 4-5 ปีผมว่านะฮะน่าจะ วนเวียนลูปกันประมาณนี้เหมือนกับที่ผมเคยคุยกับพี่ FC ท่านหนึ่งว่าพี่วันนี้ถ้าให้พี่กลับไปปลูกใหม่โอ้สบายเลยหมูเลย <laughs> ทุกคนจะพูดได้ว่าอะไรฉันลุยป่ามาแล้วฉันรู้แล้วตรงไหนมีโคลนตรงไหนมีทรายดูดตรงไหนมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอฉันจะหลบยังไงรู้หมดแล้วนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ยังไม่ได้เข้ามาทำอะไรมากนักเมื่อกี้มาตัดต้นไผ่เนื่องจากว่าต้นทุเรียนเราเนี่ย อายุมันก็3ปีแล้วนะแต่ว่ามันไม่โตนี่ว่าเงาไผ่อะมันไปคุมข้างบนด้วยแล้วก็รากไผ่น่าจะกวนพอสมควรเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปตัดไผ่ออกก็เปิดทางแดดให้เขานิดนึงก็ดูว่าอยู่ด้วยกันมา3ปีแล้วเราก็จะสู้กันไป สุดท้ายแล้วถ้ารากไผ่กวนมากๆผมอาจจะต้องขุดคลองให้เขาลึกประมาณสัก1เมตรกว้างประมาณสักคืบหนึ่งรอบๆที่ไผ่จะไปรบกวนเขาได้คิดว่าวันหนึ่งเดี๋ยวคงต้องทำให้แต่ต้องขอโอกาสว่างสักนิดนึง เนาะ ช่วงนี้งานหลวงงานรัด รัดตัวจริงๆนะครับก็วันนี้ก็คงงานก็เป็นงานรูทีนเหมือนเดิมก็คือเข้ามาตัดหญ้าเพราะว่าตอนนี้โดยรวมเนี่ยใบค่อนข้างสวยนะครับใบค่อนข้างสวยใบเพสลัดก็เริ่มแก่นะครับแล้วสำหรับต้นใหญ่เนี่ยผมก็ปรับสูตรปุ๋ยเป็น8 24 24นะครับส่วนต้นเล็กก็เป็น25 7 7ผสมกับอินทรีย์วัตถุที่เราเตรียมแต่งไว้ให้เขานะครับก็น่าจะเป็นอินทรีย์เคมีนั่นแหละครับก็ประมาณ833 833 เนื่องจากว่าเรา ใส่ไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าเน้นตัวอินทรีย์วัตถุที่เราสร้างให้เขานะครับแล้วก็ใส่ฮิวมิกกับตัวโดโลไมต์เข้าไปปนด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้ทั้งฮิวมิกกระตุ้นรากได้แมกนีเซียมได้แคลเซียมจากโดโลไมต์แล้วก็2577ได้สูตรตัวหน้าหนักนิดนึงส่วนต้นที่เตรียมจะให้ใบแก่เพื่อเตรียมจะเอาผลผลิตเข้าปีนี้ก็ปรับมาเป็น8 24 24คิดว่าใบรุ่นสุดท้ายเขาเนี่ยน่าจะเล็กลงละนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เร่งนะครับไม่ต้องทำนอกฤดูนะครับขอให้มีลูกกินก็พอใจจะออกดอกธันวาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาพี่รอได้ป้ารอได้ <laughs> ครับผมก็ ช่วงนี้นะครับมือใหม่หลายๆท่านอยากจะทำสวนทุเรียนก็แนะนำว่ายังมีเวลาอีกสักเดือน2เดือนนะครับก็ลองดูนะครับไม่ว่าวิธีไหนก็แล้วแต่ดู YouTube หลายๆช่องดูสื่อหลายๆช่องและเอามาตกผลึกเป็นสไตล์ของเราเองบวกกับดินของเรานะศึกษาดินให้ดีนะครับว่าดินเราต้องเพิ่มเติมอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็ เราก็จะได้ สู้กันอีกสักปีหนึ่งแล้วมันไม่ดีหรือดีอย่างไรปีหน้ามาสรุปผลแล้วมาเจอกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะหาเรื่องมาคุยกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงรักษาสุขภาพพร้อมปะทะกับงานหนักเพราะว่าเกษตรมันเป็นเรื่องสนุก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  สวัสดีครับ